แล้วก็วันนี้เราจะมาทำภารกิจช่วยเพื่อนมนุษย์ของเราที่ชัยภูมิ เราเรือมาด้วย รถสไลด์เอาไปช่วยคนที่รถแอบเออดูคันนั้นแม่งจมแล้วอ่ะคือถ้าไปอย่างเงี้ยคือจอดไม่ได้จะไปต้องไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านน้องเกมกันว่ามันเป็นยังไงนะครับมาแรงมากครับน้ำแรงมาก แรงมาก หน้าสายเลยนะหน้าสายเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห มึงพูดไปเล่นไป ลงไปทางนี้เหรอ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยยักษ์สายโลกทุกท่านเลยครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้ว อินฟินิตี้แบงค์หรือสจนวันแล้วก็ X Junior เกมกล่องซิ่งนะครับแล้วก็สันขวานยักษ์ X สูง
X สอง
แล้วก็มีปลาเฟรมเก้าสิบองศาแล้วก็วันนี้เราจะมาทำภารกิจช่วยเพื่อนมนุษย์ของเราที่ชัยภูมิเราก็เลยต้องพานี่เราเรือมาด้วยเจ็ตสกีหนึ่งลำ
แล้วก็รถตู้รถตู้ออฟโรดโม่งน้อยหนึ่งคัน
แล้วก็ข้างหลังรถเนี่ยครับ ถ้ามองเข้าไปจะเห็น ข้าวสารอาหารแห้งเพียบนะมานี่ต่อตอนนี้เนี่ยเอาไว้ลุยแล้วก็มีเรืออีกหนึ่งลำรถสไลด์เอาไปช่วย คนที่รถแอบแล้วก็น้ำเปล่าเอาไว้ประทังชีวิต รถสไลด์เกมกล่องซิ่ง นี่เลยลำนี้เลยแล้วก็เรือพี่ แล้วก็นี่ครับรถนายเอ็กก็มาแล้วก็นี่รถแรปเตอร์
ของเต็มลำทุกคันครับ
ซื้อให้แม่แต่เอามาใช้ นี่
เจ็ด
ที่ซักผ้านี่สำคัญนะ เพราะว่าน้ำท่วมแล้วใส่แล้วมันจะเกิดการชื้นเดี๋ยวจะเป็นสังคลังอะไรก็ว่ากันไปก็วันนี้เรา
เออ อ่า
มาในรูปแบบ ดี วี ดี กันเลย
เฮ้ย
เรามาในรูปแบบ ทรหดหน่อยเราจะพาไปดูว่าเขาท่วมกันขนาดไหนวะ
เขาบอกว่าเอวเนี่ยเนี่ยตรงนี้
ไม่รู้หรอกคนเขาพูดว่าลงแล้วบ้างท่วมเท่านี้บ้างเราต้องไปดูเองกับตาเดี๋ยวจะพาไปดูบ้านในเกมก่อนเลยว่ามันท่วมจริงหรือเปล่า
Okay. อ่า
บ้านน้องชายที่อยู่กับเรามันอยู่กลางเกาะจริงไหม น้องตาดำไป เอ้ยน้องชายเองว่าบ้านในเกมมันจะเป็นหน้าสไตล์ยังไงวะ
ผมดูจากทรงแล้วนะ เห็นข่าวกรองออกมา นี่
อันนั้นคืออะไรล่ะ
น้ำ
เหรอ
ประมาณนี้
แล้วนมล่ะ
โอ้ยไม่ไหวลงเฮ้ยมันมาแล้วว่ะ
อ๋อนี่มาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ย ไอ้น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังสบายดีอยู่หรือเปล่าวะ
โอ้โหสบายดี
เฮ้ยพาไปลุยบ้านมันก่อนเลยอ่ะงั้น
ลุยได้
ไม่
ไป
เหี้ยอะไรติดมาเนี่ย
ชีวิตนี้
เอาเชือกอยู่ในรถ
เอ้ย
ต้องบอกว่าชีวิตนี้ครบหมดแล้วมีบ้านติดน้ำ
อยู่ในรถ
เอ้ย
เป็นเกาะเป็นเกาะ
งั้นเอางี้
ก็เนี่ยครับ
รถเอารถใครก็ได้ไปจอดโรบินสันให้มันใกล้ๆหน่อย
โรบินสันเข้าไม่ได้ตอนนี้แยกโรบินสันรถเตี้ยเข้าไม่ได้ไม่ถ้าจะเข้าต้องไปเข้าทางด้านข้างอย่างเดียว
ใช่เปล่า เออ
ซึ่งมันต้องลุยน้ำไปอยู่ดี
อันตราย
ใช่อันตราย
จอดไปนี่เลย
ลึก ประมาณครึ่งล้อ
แล้วรถเราลุยได้ใช่ไหมเนี่ยกระบะ
ไอ้เครื่องล้อ
กระบะลุยได้ใช่ไหม
เครื่องล้อไปได้
กระบะลุยได้
งั้นเราไปตั้งหลักที่บ้านน้องก่อนไปแพ็คของแพ็คอะไรก่อน
เอาแล้วรถตู้ล่ะ
ได้
โอเครถตู้ก็จอดแม่งไว้นี่แหละ
นี่หรือไม่ก็ไปจอดเทลกว้างหน่อย
เออไปเซลก็ได้เอาเรือ
เออไปเชลไปเชลงั้นไปไปเจอกันที่เชลแล้วตัดภาพไปที่บ้านในเกมเลยก่อน
เดี๋ยวพาไปดูทางเข้า
ว่าเป็นยังไง โอเค
สวนสนุก
หาวิธี
นี่บ้านมันติดเกาะนี่หว่า
หาวิธีเอาเรือไปลงไว้ก่อน
โอเคแก้ว
ฮะ อ๋อเรือเดี๋ยวจะมีจุดปล่อย
ไป ก็สำหรับตอนนี้เราก็จะเริ่มโดนบีบบีบทางแล้วเริ่มจะแคบขึ้นมาแล้วเห็นไหมคนดู นะครับก็คันข้างหน้าก็จะเป็นรถพี่เกมกล่องซิ่งนะเห็นไหมฝั่งนี้ก็จะท่วมเลย แต่ว่าเขาบอกว่าน้ำมันเริ่มลงแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังมีในจุดที่ยังไม่ลงแล้วก็ อาจจะท่วมถึงหลังคาเลยนะฮะหลังคาบ้านเลยนะตอนนี้เราก็ต้องเอารถคันที่เป็นรถเตี้ยนะครับไปจอดก่อนแล้วตอนนี้เราก็ต้องมาวางแผนกันอีกว่าเราเนี่ยจะเอาของไปบริจาคที่ไหน แล้วก็เราจะเอาเรือเนี่ย ลงตรงไหนตรงไหนที่ คนที่เข้าไม่ถึงนะครับคือเราจะไม่เน้นช่วยตรงที่คนเยอะแล้วนะครับเพราะว่าคนตรงไหนที่เข้ามาเยอะแล้วเนี่ยตรงนั้นเนี่ยก็จะไม่ค่อยเดือดร้อนแล้วเพราะจะมีคนช่วยอยู่แล้วแต่เราเนี่ยจะเน้นไปในทิศทางที่คนเข้าไม่ถึงจริงนะครับต้องการใช้เรือเจ็ตจริงๆเนื่องจากกระแสน้ำแรงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะเอาเจ็ตไปช่วยนะครับนะตรงนี้ก็ต้องติดตามกันนะครับดูฝั่งนี้ครับเขาก็มาหาปงหาปลาอะไรกันก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับบางทีเราก็เข้าใจนะตอนนี้เรามาถึงปั๊มเชลแล้วเราก็จะทำการจอดเรือจอดเรือกับรถที่ไม่สามารถเข้าได้ไว้ที่นี่ก่อนนะครับแล้วเราก็จะเอาไปเฉพาะชุดที่มันเข้าได้นะฮะแล้วก็ต้องประเมินสถานการณ์ก่อนว่าจะเป็นยังไงไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาส่วนรถสไลด์ก็ใครที่รถมีปัญหาแถวนี้หรือว่าอย่างไรเราก็จะทำการช่วยเต็มที่นะครับรถพังก็จะลากออกมาให้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณพี่เกมกล่องซิ่งมากแล้วก็ทีมงานทุกคนที่มานะครับ
Okay.
ทีมงานขอนแก่นเจสกีก็มานะครับนี่นะฮะเห็นไหมครับอ่าซีดูของพี่แบงค์เองนะฮะ มาพร้อมลุยกันแล้วนะครับของแจกก็พร้อมนะครับผมทุกอย่างปะงั้นก็ ลุยกันเลยไป โอเคครับเราก็ทำการจอดเรือรถไว้ก่อนจอดเรือกับรถเตี้ยไว้ก่อนรถสไลด์ก็ได้ทำการจอดที่นี่ไว้ก่อนนะครับแล้วก็เราได้ทำการขนของย้ายของจากคันนั้นมาขึ้นรถพวกนี้ก่อนนะครับแล้วก็ส่วนน้ำเอาไว้นี่ก่อนไหม
Okay.
มีที่ใส่ไหมล่ะ
เอาไว้นี่ก่อนไหมเราไปดูดูสถานการณ์ก่อนเฮ้ย
มันจะมีจุดอยู่งี้ กับจุดอยู่งี้ ก็มี
ไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว
ได้เลย
กูเป็นนักว่ายน้ำเก่า
งั้นเรือไม่ต้องใช้
เฮ้ยส้นตีนเถอะ
เอามาทำไม
เฮ้ยมึงใจเย็นต้องใช้นะครับเฮ้ยมึงไหวเปล่า
ไหวอยู่แล้ววันนี้มาพร้อมลุย
เคยมาแบบนี้ไหม
ไม่เคยเฮ้ยแม่งหนุกดีว่ะตื่นเต้นดีมันแบบว่า
เออเคยมาเคยมาปะเคยเป็นแบบนี้ไหม
ฮะ นี่นะครั้งแรก
โอ้เจอกับบ้านตัวเองด้วย
เจอกระบาดตัวเองเนี่ยนะโอ้ช่วยขนคนอยู่
ตุนของแทบไม่ทันพวกบอกว่าถ้ามาบ้านผมแล้วซื้อของมาเยอะนะมีแค่มาม่ากี่แพ็คนะ
เออ เออ
สองสามแพ็ค
สองสาม
ก็กล่าวว่าอยู่กันสองผัวเมีย
เอ้ย เอาแล้วถ้าแบบนี้พอไหมนี่มึงเห็น trailer ที่กูโพสต์ไหมกำลังมา
เอ่อนั้นผมสั่งมา
เท
พอดีขายไม่พอ
ลีโอ ลีโอ
ขายไม่
กะเมา
ไอ้
ไอ้เหี้ย
กะเมาเลยนะเนี่ย
เหี้ยขายขายโคตรดีนะ
ไปโอเคเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปข้างในเลยดีกว่าไปดู feel ในบ้านกันว่าเป็นไงนะไป โอเคครับสำหรับตอนนี้เราก็ได้ทำการต่อตูดกันมาถึงนะฮะถึงตรงที่จุดท่วมแล้วนะครับดูดิฮะ ข้างนอกก็ค่อนข้างที่จะ โอ้ดูดิท่วมหนักเลยเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะประมาณไหนแล้วก็บ้านน้องเกมจะเป็นยังไงคลิปนี้ก็จะนานๆหน่อยนะครับเพราะว่าเรามาช่วยเหลือสังคมนะก็วันๆไม่ทำหาอะไรกันอยู่แล้วก็มาช่วยคนดีกว่านะครับได้ไม่ต้องหายใจทิ้งเป็นวันๆไปเราออกขวาไปเลยนะเราออกขวาไปได้เลยเพราะรถเราค่อนข้างที่จะสูงเติบโอ้โหดูครับสูงหรือเปล่าดูหน้ารถคันนั้นอย่าเดี๋ยวคนละมัดเนี่ยพวกนี้ก็จะไม่ค่อยกล้าไปนะครับรถเตี้ยๆก็ควรที่จะยูเทิร์นกลับนะครับเพราะถ้าเกิดเป็นอะไรมับมากขึ้นมาก็จะลำบากนะครับดูดู โหลำบากกันเลยนะครับเดินกันเตะกันเลยนะครับ
ดูหน้าสิบล้อ
บอกเลยครับดูสิบล้อนี่คือน้ำท่วมหน้ามาเลยนะครับ นะ เราก็จะค่อยๆไปนะครับไปเร็วไม่ได้นะครับเพราะน้ำจะไปโดนบ้านเขากระจกแตกนะแรงดันน้ำโดนบ้านกระจกแตกนะไอ้น้องชายดูดิมันดำมาเป็นคลื่นเลย เนี่ยดูดิโหลึกพอสมควรอยู่นะครับแต่ว่าเหมือนรถเราเหมือนมันความรู้สึกว่าเหมือนมันไม่กระเตื้องเท่าไหร่ครับไม่ค่อยกระทงกระเทือน นะ
ดูดูดูข้างหลัง
เออดูคันนั้นแม่งจมแล้วอ่ะ
ท่วมท้าย
เออนั่นแหละดูดิ ดูคันนี้ดิ คือถ้าไปอย่างเงี้ยคือจอดไม่ได้จะไปต้องไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านน้องเกมกันว่ามันเป็นยังไงนะครับดูดิ โหนี่ขนาดฟอร์ดนะแบบยังแบบมิดหน้ายังมิดอะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับ ไม่ต้องเสิร์ฟเลยถ้ารถ นะเดี๋ยวของของเขาสูงกันแล้วนะเพราะเขาอยู่เลนกลางฮะ
ใช่
เออดูดิ ดูดิดูข้างๆนี่ดิ สงสารเขานะครับคนดู มาดูครับเห็นไหม ดูดิครับโอ้โหแม่งท่วมเลยฝั่งนี้ก็ลงน้ำไปเลยนะครับลงน้ำไปเลยอันนี้บ้านเขาก็ต้องเอามาอันนี้เลยเพราะว่าพอเวลาเราขี่ผ่านปั๊บคลื่นซัดเข้าบ้านเขาเห็นว่าไอ้เหี้ยเอ้ย ใช่สนิมแด็กซ์หมดน้ำลงแล้วน้ำลงแล้วนะครับยังไม่ลงนะฮะ ดูครับณวันนี้นะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า
ใช่
นะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเก้า กันยายนเท่ากับว่าน้ำยังไม่ลงเลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมพาเปิดกระจกดูฟิลข้างนอกด้วย
Two thousand years later.
เราใช้เวลากี่นาทีสิบนาทีแล้วเนาะ เรายังอยู่ในนี้อยู่เลยครับดูครับนี่คือสี่แยกโรบินสันนะครับนี่คือโรบินสันนะครับนะ
สิบนาทีหนึ่งกิโล
นะครับนะใครที่อยู่ในนั้นก็ออกไม่ได้นะครับนะ ดูตรงนี้ครับ
โอ้น้ำน้ำไหลโคตรแรงเลยพี่แบงค์
เออน้ำไหลแรงมากดูดิเห็นไหมดูดูคลื่นมันดิ มันโดนประจวบกับรถด้วยจวบอะไรด้วยโอ้โหดูน้ำเลยครับน้องๆคนดูจากทางบัสแล้วบ้านในเกมน่าจะต้องเลี้ยวซ้ายหรือว่ายังไงก็ต้องตามตามน้องๆไปนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าไอเกมมันใช้ชีวิตอยู่ไงนะ ชีวิตติดเกาะ สี่สิบแปดชั่วโมงเลยนะที่น้องมันอยู่มาอยากรู้ว่าสี่สิบแปดชั่วโมงมันอยู่มันยังไงนะน้ำท่วมครึ่งคันนะโอเคขับรถกันอย่างระมัดระวังเนาะเรือคิดว่าน่าจะได้ลงแน่มันมันมีเขาบอกว่ามันมีอะไรนะ
ใช่ ที่จุดปล่อย
มันมีแบบท่วมหลังคาด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะพาไปดูท่วมหลังคาด้วยอาจจะเป็นหลาย อี พี หน่อยก็นะครับติดตามเอาเพราะเราอยากจะถ่ายแบบเกาะทุกสถานการณ์ให้เลยนะครับเห็นไหมตรงนี้สามารถเห็นไหมครับดูจริงๆตรงนี้ก็ขี่เรือได้เลยนะแต่มันก็จะยังไม่นี่เท่าไหร่เพราะว่ามันจะยังตื้นอยู่
มันมี ใช่มีตื้นมีลึก
ใช่อันนี้คือสะพานไปไหนวะ
ที่ไปหมู่บ้านที่น้ำท่วมหลังคาหรือเปล่า
น่าจะใช่ทางนี้เนี่ยเลยดูดิมิดเลยสะพานยังมิดดูบ้านหลังนี้ไม่เหลือเลยมิดเลย โอ้โหเหี้ยแม่งแล้วคนแถวนี้เขาอยู่ยังไงกันวะ เฮ้ยไหวเปล่าหลังรถอ่ะ
ไหวสบายมาก
ใช่อ่ะ
เออ
เนี่ย ลึกจัดนะ ค่อยๆไปนะครับระวังรถปลิวกันด้วยดูลุงอันนั้นโอ้โหตะลุโตนเราเถอะวะเบิ้งเรา เข็นจักรยานพาหนามาโอ้ตะลุโตนโอเครถคันไหนไปได้ก็ไปเลยครับไปบ่ได้ก็ถอยกลับเด้อครับประมาณนั้นเด้อ นี่ครับลึกจัดครับ มาแรงมากครับน้ำแรงมาก น้ำค่อนข้างที่จะแรง ครับ ครับแรงมาก หน้าสายเลยนะหน้าสายเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห มึงพูดไปเล่นไป ลงไปทางนี้เหรอกูก็ต้องไปกับมึงกันแหละ ตามลายดีๆ โอ้โหโอ้โหมิดแล้ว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 มิดลำแล้ว มิดลำแล้วไอ้เหี้ยโอ้โห มิดลำแล้ว
เอาเรือเอาเรือลงตรงเนี้ยไปได้เลย
มิดลำแล้วใช่ไปได้เลยเนี่ยโอ้โหมิดลำแล้วเอ็งคิดว่าบ้านในเกมมันจะอยู่ท่าไหนวะ พวกเอ็งคิดว่า
ถ้ากำแพงพังนี่น้ำ
มึงคิดเอาว่านี่ขนาดเพราะว่าน้ำมันเริ่มลงแล้วนะมันยังติดอยู่ในนี้สี่สิบแปดชั่วโมงค่อยๆเข้าไปนะครับเพราะว่าไม่งั้นน้ำมันจะสาดไปบ้านคนอ๋อพี่ก็อาจจะพูดมากหน่อยนะ ก็อดอดทนฟังเอาแล้วกันพาดู โค แมคโคร อ๋อ โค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  โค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  น้องเปิร์ชอบแมคโครนะครับรถคันนั้นก็ขึ้นไปสูงเลยครับกลัวนะครับตามบ้านอย่างเงี้ยเราต้องค่อยๆเห็นไหมไม่งั้นน้ำมันจะพุ่งเข้าบ้านเขานะเห็นไหม คิดว่าน่าจะบ้านพวกนี้น่าจะท่วมเข้าบ้านไม่มีเหลือเลยนะ น่าจะไม่มีพลาดนะครับต้องค่อยๆค่อยๆไปนะน่าน่าจะไม่มีเหลือไม่มีเหลือเลย ไม่มีเหลือเลย
ดูชั้นหนึ่งไม่ลึก
ไม่มีเหลือ ไม่มีเหลือเลยนะครับ ลึกมากนะครับเห็นไหมครับ เราจะถึงบ้านน้องเกมแล้วแต่เขาบอกว่าบ้านน้องเกมจะอยู่เฟสสูงกว่านี้นะพี่ถ่ายยาวๆให้ดูเลยนะครับเอ้ยหมาน้องหมาโอ้ยน้ำสาดหมา ขอโทษ
อันนี้ยังมางาน
ผมไม่อันนี้เขาก็โอเคอยู่เพราะน้ำมันไม่ท่วมขึ้นถึงห้องเขาตรงนี้มันเป็นช่วงสูงไงมันไม่เหมือนเตี้ยเหมือนเมื่อกี้ไง เราจะรู้ได้เลยว่าตรงไหน slope สูงเตี้ยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยดูดิน่าสงสารนะครับ ว่าจะต้องการความช่วยเหลือนะครับท่วมจัดรัสเซียมองคเลียยัดเป็ด โอเค ก็น่าจะสั่งแก๊ปน่าจะว่ายน้ำมาส่งแล้วมั้งกูว่า
พายเรือแจวมา
อืม ไปเข้าไปกันเรื่อยๆครับพี่ก็ไม่เคยมาบ้านพี่เกมนะครั้งนี้ครั้งแรกเหมือนกันโอเคแล้วตัดไปถึงตอนหน้าบ้านเกมเลยแล้วกัน โอเคเราผ่าสมรดงมาเข้าถึงหน้าบ้านในเกมแล้วนะครับนี่ครับ the price นะครับผม the the price ก็ พี่ลุงยามเขาก็ไม่ได้แดกอะไรเลยมาสองวันแล้วไม่ได้เปลี่ยนกะเลยครับพี่ลุงยามสู้ๆนะพี่ ครับ อ่ะจอดจอดจอดเอาของให้แกหน่อยเอา เอาให้แกหน่อยของแท้ของแท้ โอเคครับ ไปก็เนี่ยครับเริ่มแจกตั้งแต่แรกเลยนะครับว่า สมทบทุนได้ประมาณสองหมื่นกว่าบาทนะอ่ามันได้ประมาณหมื่นห้ากว่าแต่ว่าพี่ไปอีกประมาณห้าพันซอยไหนวะบ้านก็เหมือนบ้านร้างกันเลยนะแถวนี้ แต่คงไม่ล้างหรอกถ้าล้างก็คงจะสะอาดกันกว่านี้นะโอเคไปซ้ายขวา ถึงแล้วถึงแล้วอ๋อบ้านมันอยู่ตรงนี้นี่เองโอเคถึงแล้วเดี๋ยวเราไปสำรวจบ้านน้องชายเราก่อนไป เฮ้ยน้องชายน้องสาวพี่อยู่ไหนวะ เฮ้ยบ้านมึงไม่ท่วมนี่หว่าเออเจ๋วว่ะ แห้งแล้วเหรอ
แห้งแล้วไม่บ้านผมไม่ได้โดนน้ำนอก
นี่ไงมันมีรอยอยู่ ใช่ไหม
โดนจากท่อมันเอ่อขึ้นมา
อ๋อท่อมันโผล่ขึ้นมาก็อันนี้เป็นบ้านพี่เกมนะครับพี่ก็ไม่รีวิวหรอกเพราะว่าน้องๆก็เคยจะเห็นคลิปมันอยู่แล้วนะมีอะไรกินป่าวะ
หญ้าเต็มเลยพี่
ใช่เอาแดกก็อะไรควายเหี้ยเนี่ยนะครับก็บริเวณบ้านประมาณนี้แต่ฝั่งนี้จะเป็นโรงรถเหรอ
เอ๊ะรถยนต์อันนี้จริงจอดมอไซค์ครับ
อ๋อเอาแล้วเขาบอกว่า
ฮะ
บักหลามจริงต้องเล่นน้ำ
โอ้ไปจะจะคิดจะออกแล้วเห็นจากน้ำเชี่ยวแล้ว
จัดหน่อย <laughs> ไม่เอาดีกว่า นี่ครับก็ลักษณะประมาณนี้เฮ้ยแล้วนี่มันไทยอ้ำใครวะเนี่ย
รุ่นพี่รุ่นพี่
งัดงัดเนี่ย
ยังไงก็ของเขาหมดเลย
ใช่เหรอเอาว่าเขามาฝากไว้นี่ ก็เดี๋ยวพี่รีวิวกางเกงในเกมก่อนนะครับพูดเล่นพูดเล่นก็นี่เป็นบ้านของไอ้เกมมันก็นะครับฝากกันไปด้วยสำหรับคลิปนี้มาบ้านน้องแล้วถึงแล้วก็ปลอดภัยไม่มีอะไรอยู่แล้ว
เดี๋ยวพาไปดูมีคลิปหน้าไหมเนี่ย
มีแต่เมื่อกี้หน้าบ้านมึงเหี้ยมากเลยหน้าซอย
ใช่เหรอ
แม่งขึ้นกระโปรงของกูเลย
ผมจะบอกแล้วว่าฮึบเดียวฮึบเดียว
เดียวต้องผ่านไปเลยโอเคครับดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตามที่หนึ่งที่ติดตามติดตาม Facebook ที่โชคประจำแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะไปแจกของให้คนได้ขี่เลยขี่อะไรเรื่องไปดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ